ครับ ตอนนี้เรามาต่อตอนที่3ก็คือหลังจากที่เราได้แกนทั้ง4ทั้ง6ด้านนะครับคือ3แกน6ด้าน ก็ ครบแล้วแบบนี้นะครับก็คือแกนสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองสีส้มสีขาวสีเขียว ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันอยู่ถูกด้านนะครับ ว่าไม่ใช่ว่าได้แต่ว่าอยู่สลับที่สลับทางผิดด้านผิด ต้องเอาถ้าให้แน่ใจก็เอาแบบ3x3 มา ถ้ามือใหม่ ถ้าเราไม่แน่ใจก็ลองเอาแบบ 2x2 หรือ 3x3 ครับมาเป็นตัวเปรียบเทียบก็ได้ ว่าเราวางแกนไว้ถูกไหม ถ้าเกิดว่าเอาแกนนี่ไปสลับกับอันนี้เอาแกนน้ำเงินไปสลับกับเขียว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะเกิดขึ้นมันจะยุ่งยากเสียเวลาในการสลับแกนที่หลังอีก อันนี้เมื่อเราได้แกนนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือว่าทำชิ้นขอบให้คู่กันนะครับ ทำชิ้นขอบให้คู่กัน อันนี้ การอธิบายครั้งนี้ถ้าใครที่เข้าใจแล้วก็คงจะไม่ต้องอะไรมากมายแต่ว่า วิดีโอนี้ทำเพื่อให้คนที่ยังไม่เข้าใจคือจะเข้าใจมากขึ้นก็เลยอธิบายซ้ำไปซ้ำมาเหมือนกับฟังซ้ำไปซ้ำมาก็จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ หวังว่าคนที่หัวไว ที่คิดไวคงจะเข้าใจบางคนก็อาจจะเข้ามาคอมเมนต์ว่าเอ้ยทำไมอธิบายเยินเยอะเรื่องนั่นแหละไม่ไปเรื่องอื่นสักทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะจุดประสงค์คือต้องการให้คนที่ไม่เข้าใจ ย้ำคิดย้ำทำว่าต้องเข้าใจว่าเขาจำสีไว้เพื่ออะไรนะครับ บางคนก็ หัวไวก็อาจจะติติงว่าเอ้ยพูดช้าจังไม่ไปไหนสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่คิดไวทำไว ต่อไปนะครับเรามาจับคู่อย่างคู่นี้ ชิ้นขอบมันได้แล้วเราก็ไม่ต้องจับคู่อะไรละนะครับ เอาสบายละ ถือว่าโชคดี ได้หนึ่งคู่ ชิ้นไหนยังไม่ได้บ้างเราก็ดูอ้าว อันนี้ก็ได้แล้ว อันนี้ก็ชิ้นนี้ก็ได้แล้วนี่อีกหนึ่งคู่ เลื่อนไปหากันอ๋อได้1 2 3นะ ผม3คู่แล้ว3คู่แล้ว เรามาดู ว่า คู่นี้ ได้ไหมขาว ขาว เขียวครับอยู่ที่ไหน เราหาดูที่ขาวเขียวอยู่นี่นะครับ ขาวเขียวอยู่นี่ ทีนี้ การที่เราจะ ประกบคู่กันเนี่ย ก็คือควรจะให้อยู่เยื้องกันแบบนี้แล้วก็วิ่งมาอย่างนี้แล้วสีก็ ไม่ควรจะเป็นสีเดียวกันอย่างหันหน้ามาอย่างนี้ก็คือ ตรงนี้ขาวเขียวตรงนี้ควรจะเป็นเขียวขาว นะครับ วิธีการพลิก เมื่อมันอยู่ตรงข้ามมันอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเป็นสีเดียวกันแบบนี้ ก็ต้องพลิกมาอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะให้มันเยื้องกันแบบนี้ นะครับ อย่างนี้คือ เวลา นี่ต้องทำให้มัน ตรงนี้เป็น เขียวตรงนี้เป็น ขาวเพื่อจะให้เขียววิ่งมานี่มาประกบกับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ เราก็จะพลิก ชิ้นเนี้ยให้มันตรงนี้ โดยการวิธีการพลิกนะครับ ก็คือหมุนลงมาด้านล่างอย่างนี้ นะครับแล้วก็หมุนตัวนี้ ขึ้นไป อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็อันที่อยู่ด้านล่างเมื่อกี้ พลิกมาทางนี้ หมุนไม่ยอมมาให้ นี่นะครับ มันก็จะเยื้องกันพอดีนะครับก็พลิกมาอย่างนี้ ก็จะเห็นว่าเขียวขาวขาวเขียวนะครับเอ้ย ขาวเขียวเขียวขาวก็จะเยื้องกันละคำว่าเยื้องนี่เยื้องอย่างนี้นะครับแล้วก็ สีก็ สลับกันแบบนี้ด้วยเพื่อจะให้หมุนมาอย่างนี้ได้ ครับ ทีนี้ พอเป็นนี้แล้วหลักการ มีว่ายังไงหลักการทำก็คือบิดตัวนี้ไปครับไปประกบ แล้วเตรียมสีเอาไว้ด้านบนที่ยังไม่ประกบคู่กันนะครับ ตอนนี้มีสีที่ยังไม่ประกบคู่กันอยู่แล้ว1 2 3ส่วนนี้อันนี้ไม่อันนี้ถือว่าได้คู่แล้ว สีที่ยังไม่มีคู่ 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 คือแบบนี้นะครับอันนี้ถือว่า สีมี คู่แล้วนะครับ เอาสีที่ ไม่มีคู่กัน ประกบกันแล้วขึ้นไปแล้วก็เอาสีที่ไม่มีคู่มาแทนนะครับหลักการก็คือบิดไปอย่างนี้นะครับ พอบิดไปอย่างนี้ปุ๊บก็ เอาไปเก็บไว้ด้านบน แบบนี้นะครับสีตรงที่เราประกบเมื่อกี้ขึ้นมาเก็บไว้ด้านบนทีนี้ตำแหน่งเนี้ย ก็บิดเอาตัวที่ไม่มีคู่มาแทนที่ของมันเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ บิดเอาหน้าสีที่ไม่มีคู่เอามาแทนอย่างนี้ สังเกตว่า แกนกลางมันเสียไปแล้วใช่ไหมครับ วิธีการแก้ก็คือเอาตัวนี้กลับคืนมา เอาตัวนี้กลับขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราก็ดึงสีน้ำเงินที่เป็นแกนกลับขึ้นมาเห็นไหมครับ เราก็จะได้ คู่สีเขียวอยู่ฝั่งนี้นะครับ เอาละเราจะเอาคู่ต่อไป เอา อะไรดี นี่น้ำเงินขาว นะครับน้ำเงินขาวหาน้ำเงินขาวสิ อยู่ไหนน้ำเงินขาว เจอไหม อ้าวไปไหนแล้วล่ะ <laughs> หาไม่เจอแล้วเนี่ย น้ำเงินขาว เอาอยู่นี่ อยู่นี่นะครับ มันอยู่เยื้องกันอย่างนี้ เอาละเราปรับให้มันเยื้องกันละ ครับ เราก็เอาเข้ามาประกบนี่ แล้วก็ไปเก็บด้านบนแล้วก็เอาสีไม่มีคู่มาแทนนะครับเอามากบนี่ ปุ๊บ เอาไปเก็บด้านบน ปุ๊บเอาสีไม่มีคู่นี่สีไม่มีคู่เข้ามาแทนที่ตำแหน่งที่เขาอยู่เมื่อกี้ตำแหน่งที่มันอยู่เมื่อกี้ดึงกลับขึ้นมาทางเดิม ดึง แกนกลับ ครับ เอา สีไหนต่อ เขียวเหลืองอ่ะ เขียวเหลือง เขียวส้มได้แล้ว เขียวเหลืองอยู่ไหน เขียวเหลืองอยู่นี่ อ่ะ เขียวเหลืองเหลืองเขียววางเยื้องกันอย่างนี้แล้วนะครับวางสามารถประกบกันได้ อย่างนี้นะครับ หลักการก็คือหมุนมานี่ ประกบกันเสร็จเอาไว้เก็บข้างบน หมุนมาเจอกันเสร็จ เอาไปเก็บข้างบน แล้วก็เอาสีที่ไม่มีคู่เอามา แทนที่ตำแหน่งที่มันอยู่เมื่อกี้ แล้วก็ดึงลงมาแล้วก็ดึงแกน น้ำเงินกลับมานะครับเห็นไหมแกนยังอยู่นะครับ ต่อไป สีส้มน้ำเงิน อยู่ไหน ส้มน้ำเงิน ส้มขาวส้มน้ำเงินส้มเหลือง ส้มขาวเจอส้มขาวอยู่นี่ เดี๋ยวเจอส้มขาวส้มขาวก่อนเนาะเจอส้มขาวนี่ อ้าว ด้านบนมีคู่หมดแล้ว กรณีที่ด้านบนมีคู่หมดแล้วอย่างนี้ ก็ต้องเตรียมนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวนี้ก่อน จะเห็นว่าส้มกับส้ม ขาวกับขาวมันอย่างนี้มันหันหน้ามาหากันอย่างนี้ไม่สามารถประกบกันได้นะครับมันต้องอยู่เยื้องกันอย่างนี้ถึงจะมาประกบกันอย่างนี้ได้ ใช่ไหมครับ เราวิธีการเตรียมนะครับมาถึงมาย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าวิธีการเตรียมที่จะให้มัน เยื้องกันก็คือ ดึงตัวนี้ลงมาแบบนี้หนึ่งครั้ง วนนี้ขึ้นไป อย่างนี้ขึ้น นะครับขึ้นไปตั้งฉากอย่างนี้แล้วก็ บิดนี่ลงมามันจะเยื้องกันนะครับ นี่นะครับ มันจะเยื้องกัน แต่ทีนี้ จะเห็นว่าถ้าเราบิดมาอย่างนี้ปุ๊บ เอาตัวนี้ไปเก็บปุ๊บ ไม่มีสีที่ไม่มีคู่อยู่เลยเพราะมันมีคู่อ้อนี่ไงเจอแล้วไม่มีคู่อยู่นี่ ตอนนี้ตอนแรกนึกว่ามีนี่นะสีที่ไม่มีคู่ โอเค ก็ใช้ได้ เราก็ ดึงกลับมาก่อนนะครับ หลักการก็คือ ตัวนี้บิดมา ประกบได้คู่แล้วเอาขึ้นไป เอาสีที่ไม่มีคู่นี่ครับ มาไว้ตำแหน่ง ที่เราบิดขึ้นไปเมื่อกี้ วนลงมา แล้วก็ เอาขาวกลับ สีไหนอีก น้ำเงินเหลือง เงินเหลืองอยู่นี่ นี่มันก็ตรงกันอีกอ่ะ ปึ๊บ เงินเหลือง ครับ บิดตัวนี้ไป ด้านบนอย่าลืมว่าด้านบนมีสีไม่มีคู่หรือยังสีไม่มีคู่นี่ครับ ปุ๊บ สีไม่มีคู่อยู่นี่นะครับบิดขึ้นไปสีที่ได้คู่แล้วบิดขึ้นไปเก็บ สี ไม่มีคู่อยู่นี่ดึงมาแทนที่เดิม กับเมื่อกี้ นะครับบิดมาแล้วก็บิดคืนลงมานะครับ ดึงแกนสีขาวกลับมาปึ๊บ นะครับ ต่อไป สีที่ไม่มีคู่ เราก็ทำให้เป็นคู่ต่อไป เอาเจออะไรอีกแดงขาวมีไหมแดงขาวอยู่นี่ เจอแดงขาวอยู่นี่เอา แล้วก็บิดมาอย่างนี้บิดมาอย่างนี้มันก็จะเป็นคู่กัน มันจะสามารถที่ประกบกันได้อย่างนี้นะครับ เอา ด้านบนมีสีไม่มีคู่ยังมีอยู่ตรงนี้นะครับ เราบิดขึ้นไป ได้คู่ละ สีที่ได้คู่อยู่ตรงนี้สีที่ไม่มีคู่อยู่ฝั่งนี้เอาเราบิดขึ้นมาแทนที่สีมีคู่ ดึงลงมา ดึงสี ขาวกลับลงมาเนี่ยดึงแกนสีขาวแกนยังอยู่ครบไหม ถ้าทำผิดก็คือแกนไม่อยู่นะครับ ถ้าทำผิดคือแกนหาย เป็นอย่างนั้น เรา ฝั่งนี้นะครับนี่ยังไม่ได้ อันนี้ ส้ม แดงแดงส้มไอ้คู่สุดท้ายยังเนี่ย ทำไปทำมามันจะเหลือคู่สุดท้ายนะครับ ทำไปทำมาอันนี้ได้คู่แล้ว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 จับคู่สุดท้ายจับหน้าคู่สุดท้ายมาอยู่นี่นะ ได้คู่แล้วได้คู่แล้ว เอา ได้คู่แล้วได้คู่แล้วเอา มี ตรวจดูนะครับว่ามันได้คู่หมดแล้วเหลือคู่สุดท้ายแล้วทีนี้ เหลือคู่สุดท้ายแดง แดงน้ำเงินน้ำเงินแดง ส้ม ส้ม น้ำเงินน้ำเงินส้มนะคู่สุดท้าย เราก็จัดคู่สุดท้ายไว้ ให้มัน จะพร้อมที่ประกบกันซะ ตอนนี้มันพร้อมที่ประกบกันยัง ยังไม่พร้อมใช่ไหมครับประกบนี้มันก็ประกบไม่ได้ เราก็ ทำตามหลักการเมื่อกี้ก็คือว่านี้ บิดลงมาอย่างนี้ แล้วก็บิดนี่ตามเข็มขึ้นไปอย่างนี้ จากนั้นบิดตัวนี้ขึ้นมา ครับ มันก็จะพร้อมประกบกัน พร้อมที่จะประกบนะครับแต่ยังไม่ได้ประกบหรือว่าประกบทางนี้มันก็ลงตัวให้มัน แต่ประกบทางนี้มันก็ได้แต่ทีนี้เราจะใช้วิธีการนี้ไม่ได้ เราก็ต้องไปใช้วิธี ใช้สูตรนะครับ ซึ่ง วิดีโอนี้ก็ ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็เราจะไปต่อในการทำคู่สุดท้ายให้ มีชิ้นขอบ ที่เป็นคู่กันนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ